เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไป ป่วนโรงพยาบาล ยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะนอนใช่ไหม
ใช่
ใช่ข้างในเลยข้างในมีหมออยู่ครับ
โอเค เฮ้ย ทำไมเยอะยังอ่ะ คุณหมอ
ว่าไงครับ
คนมันเยอะหนูเขิน
โอ้ย นี่เราไปห้องนู้นดิห้องนู้นไม่ใช่
นี่นี่มานี่ดีมานี่ดี
มามามา
มานี่มานี่อะไรติดที่หน้าเนี่ยอะไรติดที่หน้ามาดูดิ
อะไรเหรอ
มาดูซิไหนมาดูเดี๋ยวออกให้มา
อ๋อ อย่างไร
ความน่ารักมันเอาออกไม่ได้เนี่ย
โอ้ย
อะไรวะนะ
<laughs>
นี่นี่ทางนี้
ชี้ผมทำไมเหรอ
เปล่าบอกความน่ารักออกไม่ได้
เออ
เขากลัวเขาเขินคนเยอะ
ว่าไง
คนเยอะอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้
เราปรับ
อันนี้ชื่ออะไร
ในกรณีของขัด
เดี๋ยวชื่อแพรเว่
แพรแว่อ่ะพ่อแว่รับรับคนไข้แพรแว่ด้วยย
ตามกฎเลยครับ เวลาคนไข้มา
ฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหลจะมารักษาปวดหัวจุบๆเลย
โอเคครับสักครู่นะ
ทำไรอะหมอ
อะไรนะครับ
หมอทำไรอะ
หมอกำลังสั่งยาให้อยู่ฮะ
ยายาอ๋อ
สั่งยาเข้าน้ำเกลือนะฮะแล้วก็ผสมเข้าไปในน้ำเกลือเลยแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยฮะ
อืมใช่
ใช่
ไหนอะใส่น้ำเกลือ
ก็เหมือนนักเรียนแพทย์อะมาแบบ
มันอยู่บนหัวฮะลองเงยหน้าขึ้นมาดูได้ไหมฮะ
เออ
โอ้ยมองไม่
อาจารย์ใหญ่พาลาบอด
เห็นอะ
นั่นแหละฮะแสดงว่าเงยไม่ได้ฮะ ใช่ฮะ
ห้าสิบบาททำไมต้องพยุงลุกอ่ะ
ลุกเองไม่ได้ครับมัน มันอันตรายครับ
อันตรายอย่างไร
ก็ถ้าสมมติลุกเองใช่ไหมแล้วสายน้ำเกลือยังไม่ได้ถอดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะ เลือดพุ่งเลยฮะ
อ๋อ
ใช่ต้อง
หมอนี่ก็มือเบาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ผมผม
เหยาะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใช่ไม่ไม่รู้เรื่องหรอกฮะจังหวะที่แบบ หลับตาเมื่อกี้ผมเจาะไปแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยกระพริบตาเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว อย่างไรต่อ
เรียบร้อยแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วก็ลุกสิฮะ
เอ้า
นี่ฮะ
ยังไง โอ้
เป็นไงมันจะเก็บตังค์อีกห้าสิบบาทฮะ
เฮ้ยวิ่งหนีก่อนเลยละกัน
หมอที่เข้ามาทั้งหมดหมอใหม่
อยากอยากอยาก
คนที่มีประสบการณ์ไม่กี่คนหรอก
กดทำมือเป็นรูป เอฟ เจ็ด นะครับแล้วก็จ่ายบิลครับ
เรา train กันสองอาทิตย์
อันนี้จะเป็นบิลตอนที่ผมใส่ตอนแรกครับใช่
ตอนตอนนี้โดน train ตอนโดน train ตอน
อีกห้าสิบบาทก็จะเก็บเองตอนที่ลุกขึ้น
วุ่นวายกันสุดๆอะตอน ซี พี ที
เรียบร้อยแล้วครับรักษาสุขภาพนะครับ
โอเคครับ เอ้า หายไปไหนกันหมดแล้ว เออไม่เห็นมีคนเลย
คือ
ไปรายงานเลยเดี๋ยวถ่ายให้
คุณหมอ
ครับว่าไง
ลูกกดขนมแล้วมันไม่ลงอ่ะ
ฮะ กดขนมแล้วมันไม่ลงคืออะไร
รู้รู้เหรอ
อ๋อ ตู้มันกินเหรียญนะทีหลังเราอย่าหยอดดิ
เอ้า
สงสารน้อง
ตู้เรากินตู้มันกินเหรียญกดไปกี่บาทตะเกีย
ร้อยหนึ่ง
โอ้โหไม่ใช่ละ เขากดทีละบาทตู้นั้นน่ะ เราใส่ร้อยหนึ่งมันก็กินเหรียญกินเหรียญดิ
เอ้า หนูจะไปร้องเรียนที่ไหนอ่ะ
ผอเลยครับนี่ผออยู่ข้างใน มาตามมา
โอ้ยคนเยอะเขิน เอออะไรอ่ะ โอ้ย